โรคขาดสารไอโอดีนยังถือว่าเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญสำหรับประเทศไทยนะคะ แม้เราจะรณรงค์แล้วก็ขับเคลื่อนงานเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง และถ้าดูจากสถานการณ์ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นตามลำดับ เพราะว่าระดับของไอโอดีนในปัสสาวะของคนไทยในทุกกลุ่มวัยก็ค่อยๆเข้าสู่เกณฑ์มาตรฐานนะคะ ยกเว้นในกลุ่มของหญิงตั้งครรภ์ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาสำคัญมากเลยค่ะ ที่เราต้องการปริมาณไอโอดีนเพิ่มขึ้น เพราะว่าในขณะที่ตั้งครรภ์นั้น สารไอโอดีนจะเป็นส่วนที่มีความสำคัญต่อพัฒนาการโดยเฉพาะสมองของลูกเป็นอย่างมากนะคะสำหรับกรมอนามัยเองเราทำงานในเรื่องของไอโอดีนมาโดยตลอดที่สำคัญก็คือพวกเราทุกคนควรได้รับไอโอดีนทุกวัน เพราะว่าไอโอดีนจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังวังชานะคะ กระตือรือร้นสดใส แล้วก็เป็นตัวช่วยทำให้การทำงานของสมองของเราดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นในทุกวันนะคะ อยากให้ทุกท่านได้ไอโอดีนจากอาหาร ซึ่งอาหารหลักที่มีไอโอดีนก็คืออาหารทะเล ถ้าท่านสามารถที่จะรับประทานอาหารทะเลได้ในทุกวันก็มักจะได้ไอโอดีนอย่างเพียงพอ หรือท่านใช้เกลือเสริมไอโอดีนนะคะ ซึ่งเพียงแต่ท่านดูเกลือที่ท่านใช้นะคะในการปรุงอาหารว่าเป็นเกลือเสริมไอโอดีนหรือไม่วันละประมาณสักหนึ่งช้อนชานะคะ ไม่ได้มากอะไรเลยก็ทานปกตินะคะ ไม่ต้องทานเค็มมากกว่าปกติ แต่ว่าขอให้เป็นเกลือเสริมไอโอดีนประกอบไปกับการรับประทานอาหารหรือการปรุงอาหาร เราก็จะได้ไอโอดีนอย่างเพียงพอ
And labeled as iodized salt. And a bag like this contains about uh, twenty to forty uh, milligrams of iodine per kilogram salt.
เริ่มต้นค่าใช้จ่าย ค่ะค่ะค่ะ
And um, it's packed in plastic to keep it
ค่ะ
clean and the iodine stable in the packaging.
ค่ะค่ะค่ะ
And this is widely available in the village.
เพราะฉะนั้นในตอนนี้นอกจากในพวกเรานะคะที่ดูแลตัวเราเองในขณะที่ปรุงอาหารในบ้านก็อยากเชิญชวนนะคะ ทุกร้านอาหารใช้เกลือเสริมไอโอดีนในทุกเมนูที่ท่านปรุงอาหาร แล้วก็บอกกับผู้บริโภคเลยค่ะว่าร้านของเราทุกเมนูนั้นทำด้วยเกลือเสริมไอโอดีนนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนะคะ อยากให้ทุกมื้อทุกวันและทุกวัยได้ไอโอดีนอย่างเพียงพอนะคะ